โอเคครับ จะต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้ก็กลับมาดูของ GTA SanAndreas ก็จะเป็นภาคอนิเมะของใน Kamen Rider นะครับ เป็นภาคที่หนึ่งของภารกิจไปดูกันได้นะครับผม เฮ้ยจะทำอะไรวะ หยุดอยู่นี้นะข้าวหยุด เฮ้ย เฮ้ยจะทำอะไรวะ เฮ้ยอย่าทำอะไรเว้ย อย่าเข้ามา มึงอยู่อยู่นี่เว้ยอยู่อยู่นี่โอ้ยพี่สวอปพี่สวอปที่ฉันเองเข้าเข้าเอ็นเข้าเอ็น ซีเจ โอ้นายลูกหมาเป็นไงบ้างฮ่าฮ่านายฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ยเพื่อนไปหรือเปล่า เออไม่รู้สิ ไม่รู้ใครฆ่าแม่เราอ่ะ เฮ้ยฟังนะฉันจะเจอกันแน่นี่นะ ฉันสัญญาที่จะจัดการที่ฆ่าแม่จะฆ่าแม่นาย แต่ไม่รู้ว่าทำให้ทำให้เกิดขึ้น แต่ว่าทำให้ได้ยินเสียงหัวเราะเฉยๆ ที่ทำให้กูได้ยินเสียงหัวเราะ และทำยังไงอ่ะ ไม่รู้ เพราะถ้าทำยังไงก็ไม่สุด ก็จะเป็นวิธีของผมเอง นี่ฝั่งนะฉันจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเราไปที่หลุมศพแม่นาย ไปนะ เดี๋ยวเราไปที่หลุมศพ อืม เฮ้ย เฮ้ย ไปเร็ว ไปเร็วซีเจ ไปไปไป นี่ว่าจะเป็นภาคของพวก จี ที เอ อนิเมะกับ Kamen Rider นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวค่อยเจอคลิปต่อไปนะครับ ก็จะเป็นถึงรอบสี่นะครับ เอาไปถึงรอบสามนะครับ เออ เดี๋ยวขอ เดี๋ยวตัดไปตัดแป๊บเดียวนะครับผม